ที่เราขาวเลยบอก
เหล้าขาว
ไม่แล้ว
เราเมืองนอกเขาน่ะ
อ๋อโอ้อันนั้น
วอดก้า
วัดก้าเขาน่ะ
แพง
โอ้ยมันแบบมัน
อืม
ดีกรี
นี่ฮะบรรยากาศ
ว่าก้า
มีเถียงนา
แบบนี้ไรมันกินแล้วมันโล
นะ
แบบมัน
ให้กินใส่อะไรนะน้ำอะไรนะคือมะนาวบอก
น้ำมะตูมหน่อย
มันมีน้ำมะนาวไอ้ที่มันลูกอะไรหรอกมันไม่ใช่
เลมอน
บรรยากาศครับพี่น้องแบบนี้
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
อ่ะนี่ฮะบรรยากาศในนาของน้าเล็กนะพี่น้องมารวมกันจะมากินปลาย่างกันเมื่อกี้ ไป ได้ปลามานะนี่ปลาตัวใหญ่ๆโอ้โหปลา ตัวใหญ่มากนะเป็น ปลา เนี่ย ปลานิลเลี้ยงกี่เดือนน่ะ
ปลาตะเพียนค่ะ
เอ้ยปลาปลาตะเพียนเลี้ยงกี่เดือน
เลี้ยงไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงปีอ่ะ
ไม่ถึงปีโอ้โหตัวใหญ่เกินอะ
ธรรมชาติด้วยนะคะไม่ได้ไม่ได้กินหัวอาหารเลยเอาพวกผัก
เออ
ไอ้ต้นเอ่อ ไอ้พวกไอ้ ผักตบชวา
อืม
แล้วก็ผักบุ้งแล้วก็ใบกล้วย
อืม โอ้โหนี่ฮะ
ใบกล้วยแล้วก็เอาผักมาโยนตลอด
อืม นี่ฮะ
เปิดดูมันสุกหรือยังข้าวเหนียว
เนี่ยเรามา เนี่ยป้ายูนนั่งหุงข้าวอยู่เป็นข้าวเหนียว
รุนข้าวเหนียวยังไม่ได้หุงโดนแล้ว
อืม
มัน
นี่
เป็นเลยเป็น
นี่
เข้าใจไหมว่าเอาตัวใหญ่นี่
นี่ ปลาย่างเห็นไหมเนี่ยปลาตะเพียนเนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ยโอ้โหเนี่ยโอ้โห นี่ฮะบรรยากาศ นั่นดูโหไข่เต็มท้องเลยครับพี่น้อง
อ่ะเอามาบอลเล็กนะเปียเอาเปล่าไอ้รุด
เอาบ่ได้ทาเกลือ
อืมนี่ฮะ
เบียร์
บ่ตึง
นี่ฮะ
แต่วงเคยทำอะไร
เนี่ยมารวมพี่ๆน้องๆกันทุกคนเลย หลานๆก็มานิดหน่อยนะแต่พี่น้องมาครบห้าคนเลยฮะ
ขันตาตายมากกับป้าจีที่เนาะ
อืม โอ้นี่หุงข้าวเหนียวดำพี่น้องนี่หุงแบบบ้านๆนี่นี่ฮะวิธีการของพวกเรา
ถ้าได้เป็นหมอดิน เป็นหมอดินหมอ
มานาได้กินข้าวเหนียวหุงแบบนี้
ท่านใดอยากมามีบรรยากาศแบบนี้มานะคะ
เออนะ เนี่ย
เชิญเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาอยู่นากันคนละ หลังละหลังแล้วก็จะมารวมกันอย่างนี้ละค่ะ
เออนี่แหละฮะพี่น้องเรา
คิดถึงบรรยากาศเก่าๆเด็กบ้านป่าค่ะเรา เรามาตรงนี้คือเด็กบ้านป่าแล้วก็อยู่อย่างเงี้ยหุงข้าวหม้อฟืนดำๆอย่างนี้แหละค่ะ
อืมนี่ นี่แหละ
ได้ปลามาก็ย่างกัน กินกันอยู่ที่นาตรงนี้เราก็เป็นนาที่เรามาตั้งทำนาตั้งแต่เด็ก ก็คิดถึงคุณพ่อคุณแม่ คุณตา คุณตาจรัสคุณยายหนมนะคะ
อืม
พาลูกมานาที่เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวอย่าลืมเดี๋ยวพอได้ปลาแล้วก็เรียกตาจลาดยายหนมมากินด้วยตาศักมากินด้วย นี่บรรยากาศเถียงนาฮะเนี่ยมีเลี้ยงวัวด้วยนะฮะ เลี้ยงวัวแล้วก็ได้มูลวัวแล้วจะทำ เนี่ยปลูกผักตรงนี้นะพี่สาววางแผนไว้แล้ว เนี่ยมีเถียงนาแบบนี้
คือมันมาใกล้ไปมันมาอย่าง
อ่าบอก
อ่านี่ฮะ
ร้านมาอยากป้าอยู่ให้อยู่หน้ามาอยู่
ก็ นี่ฮะเป็น
บอกเลขนะสามตัวสองตัวก็ว่าไป
พิธีของเรานะ
แม่หนม
คนใหญ่จะรัดไม่ใหญ่อ่าหลวงตาจะรัดไม่ใหญ่หนุ่มเด้อ
เจ้าหวยเจ้าห้องนี่แหละเออ จะพูดเลี้ยงตู้เลี้ยงป้าก็ให้มันอยู่ให้มันเหลือนะให้มันใหญ่เร็วๆเดี๋ยวจะได้เซ็นได้จำเรื่อย
ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวดำ
มาได้อยู่ได้กินนะกันได้
ๆได้อยู่ได้กิน
นี่ได้มาย่าง
รักสมรักษา
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าที่เจ้าทางแถวนี้ละ
ป้าใหญ่
นี่ฮะ
เออ
เรามากินนะเราก็หยาดเจ้าที่เจ้าทางเรียกเจ้าที่เจ้าทางเรียกบรรพบุรุษมากินด้วยกันนะ
เจ้าฐาน
นี่แหละ วิถีของพวกเรา
ให้ปกปักรักษา
ปลูกอันใดก็ให้มันงาม
ให้ตลอดปลอดภัย
ได้อยู่ได้กินนะกัน
ได้กินข้าวกำบักยาง
นี่แหละฮะบรรยากาศครอบครัวของน้าเล็กก็จะเป็นแบบนี้ฮะ
ป้ากับโต้บักใหญ่
เขากำกับเมื่อวานไว้ก็จะมามาให้กินละละนี่
นี่ฮะ นี่มาดูปลาทัด เดี๋ยวจะชิมปลาย่างนะว่าเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไง
ดูค่ะนี่ดูค่ะ
นี่ฮะ
อืมเดี๋ยวจะชิมนะคะ
ปลาสดๆเรียกว่าปลาอินทรีเลยละเนี่ย
ใช่ ปลาที่เลี้ยงจากจาก อ่าพืช
เดี๋ยวไปเฮยยังแต่กับทะเลเดี๋ยวไปกิน้อาหารทะเลกินอาหาร
โอ
นี่
ป่า
ไม่มีก้างนะคะนี่
นี่กินข้าวอยู่นากับพวกเรามา
อืม มัน มันมาก
โอ้โหนี่ฮะเนี่ย
อร่อยอ่ะ อร่อยจริงๆ
นี่ฮะ ความสุขของพวกเราเป็นอย่างนี้แหละฮะนะครอบครัวเรา
ก็ถึงเรียกว่าปลาอินทรีย์มันอร่อยมากๆเลยค่ะ
อืม
เดี๋ยวจะเลี้ยงไว้ต้อนรับนะคะ
อืม
อ่า เอฟ ซี นาเล็ก เอฟ ซี ครูทัศน์เดี๋ยวเชิญมาทานมาที่นาค่ะ เรามากางเต็นท์กันเลย
โอ้โหสุดยอดเนี่ยอ่ะวันนี้น้าเล็กจะลองชิมปลาที่เราหากันได้มาแบบสดๆร้อนๆนะปลาจากสระเรานี่แหละ
ปลาจากสระใหม่
อืม
สระใหม่
นี่โอ้ยอุ้ยร้อนร้อนร้อน
โครงการอะไรนะ
เนี่ย
บอกโครงการด้วยวะโครงการอะไรนะโครงการ
กินแบบนี้ นี่ฮะโอ้โห
สระ อย่าง
สระอะไรนะ ขุดลอก
โครงการหลวงอ่ะ
สระโครงการหลวงค่ะ ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว สองพันห้ายังไม่เอาอีกอ่ะ
อืม อร่อย อร่อยมากพี่น้อง
อืม มันแตกต่างจากที่เราซื้อจากปลาตะเพียนตลาดอะ
มันหวานอะ
เนื้อหวานแล้วก็มัน
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวลองกินข้าวเหนียวที่ป้ายูนหุง
ไม่ได้มันจากหัวอาหารนะ
อืม
อืม
เนี่ยฮะ มีข้าวเหนียวดำด้วย อืม กลิ่นของธรรมชาติหอมข้าวเหนียวแล้วก็หอม
ไอ้กลิ่นควันไฟ
อืมนี่แหละ วิถีของเราสุดยอดจริง นะนี่เรากินกันแบบนี้แหละนี่บนใบตองนี่แหละนะ สุดยอดนี่แบบนี้แหละธรรมชาตินะ เนี่ยแหละกินข้าวอยู่นามาใครมากินข้าวอยู่นากับครอบครัวน้าเล็กเนี่ย นะพี่น้องครบทุกคนเลยครับนี่
โอ้ยมากินปลาย่างด้วยกันเด้อ
นี่แหละ นี่แหละครอบครัวของพวกเรารักกันอย่างนี้ปลูกฝังให้ลูกหลานไว้นะเนี่ย
ไพ่โบราณเมื่อกี้
เนี่ย
มามามา
ขอได้แก้วเองขอ
เนี่ยมากินด้วยกันฮะนะ
ไม่บอก
เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วพี่น้องเอ๋ย เนี่ย เมื่อไหร่น้าเล็กจะได้เกษียณมาสักทีหนึ่งเนี่ยนี่ครูทัศน์ก็ ตำส้มตำอ่ะ
ตำถั่ว
ตำถั่ว
ตำถั่วแบบ อ่าบ้านๆ
อ่า
ถั่วป้ายูนปลูกเอฟแบบอินทรีย์ด้วย
อ่าปลูกอินทรีย์ด้วยนี่แหละ
ไม่มีสารพิษเลย
นี่ฮะนี่
บอกว่ายี่ห้อป้ายูนรับประกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
มะเขือเทศแล้วก็ในสวนป้ายูน
ไม่ได้ปลูกอะไรทั้งสิ้น
นี่แหละ
นี่ค่ะ
มีแต่น้ำหมัก
ไหนชิมดูสิ
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
อืม
ถั่วกรอบหวาน
อ่า
อร่อย อร่อยมาก
สุดยอดสุดยอด
ไปประจำของใคร
กินกับปลาย่างค่ะ
อืม
มาค่ะมา
ไปเทลงเลย
เบียร์อยู่ข้างงาน
นี่ฮะ
อ่านี่ตำถั่วค่ะ
ดูบรรยากาศฮะดูบรรยากาศนะพี่น้องเรา นะพี่น้องลูกหลานกินกันแบบนี้นี่ฮะ พี่สาวคนโตพี่สาวคนที่สามพี่สาวคนที่สี่ป้าปุ่งคนที่สองไป ทำแกงต้มปลานะ นะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาน้องชายคนเล็กก็มา
ข้าวตังข้าวตัง
เออมีข้าวตังด้วยใครเคยกินข้าวตังกันบ้างนะ
ค่ะนี่ต้องต้องกินข้าวตังนี่ค่ะ
นี่นี่ข้าวก้นหม้อสุดยอดเลย เนี่ย
ไหนข้าวเจ้า
อ่ะมาแล้วนะต้มปลาตะเพียนนะไหนครูทัศน์ลองชิมให้ดูฮะนะ
มาค่ะ
ไข่เต็มท้องเลย
นี่ป้าปุงไป ไปต้มมานะ
ค่ะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมา
เดี๋ยวถุง
ไปหลานๆก็ได้เวลากันเอา
ค่ะ
เอามาแซ่บบอโอ้ยกินไข่เลยโอ้โหไข่เต็มท้องเอาไปจัดเลย
ลงท้องแล้วนะคะ
ขมลำลำนี่เนาะ
ก็มาลำ
ร้อนร้อน เออนั่นแหละ
กระเด้านะยาย
สวัสดีครับปู่กับย่าก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ อร่อยมาก
ครับสวัสดีครับ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละกินเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีกลับแล้วกลับแล้ว
ขมนิดๆอ่าเพราะว่า
เป็น เออ นี่
พอดีพอดี
ปลากันไม่เอาไม่เอาตัวเอาดีออกก็เลยขมนิดๆจ้า
มีกินแบบวัยรุ่นวัยรุ่นขมๆนิดนึงเออ
แบบคนแก่
เนี่ย
สวัสดีค่ะ
ป้าปรุงนะ ป้าติ๋วไม่กินนะเพราะว่าป้าติ๋ว
ไอเอาไปแบ่งให้ของเงินน้ำเด้อย่า
ผิดสำแดง
มายัง
ปลาตะเพียนไม่กินปลาตะเพียน
เอาไปให้แม่เพื่อนน้ำแน่
ไปแล้ว ป้าติ๋วกินปลาหมอไปตัวเดียว นะฮะนี่แหละ พี่น้องน้าเล็กก็มีความสุขกันแบบนี้แหละนะตามวิถีของพวกเรา
อืม
ชนบท
อร่อยมาก
ขมดีเนาะพอดีเนาะพอดี
อืมไข่มาเดี๋ยวซดน้ำก่อนสักหน่อยนึง น้ำขมๆเนี่ยแหละ
ผมอำลำนะคะ
สองกลืบสองกลืบ
อร่อยน้ำเอาน้ำลงอีกนะ
อืม ขมดีขมดีขมดีอ้าวนี่กินไข่ เนี่ยพี่น้อง
มาหน่อยมาขึ้นมา
ไข่ปลา ตะเพียนนะ
นี่ได้แล้วนี่
เออได้พอแล้วบอก
อุ้ย
ขมดีเนาะพอดีเลย
พอดี
อร่อยมากอร่อยมากอืมบรรยากาศแบบเนี้ย
อืม
อืม
อุ้ยอร่อยมากเลย
ลุงวง ลุงวงอร่อยไหม
อืม
แต่ไม่
อร่อยมากเลย
แต่ไม่เผ็ด
นั่นแหละ
อืม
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 ขมอร่อยแบบ
คุณลุงทอง
ผมอำลำผมอำลำ
บ้าน
นี่ค่ะพี่สาวเรา
บ้านๆนะ
ป้าปรุงค่ะเจ้าของ
เจ้าของสระ
เจ้าของสระเจ้าของสระเจ้าของบ่อ
สระเจ้าของปลา แล้วก็ไปต้มยำแบบอร่อยมาเลยค่ะ
อืม
เนี่ยที่รอมานานเนี่ยค่ะ
ธรรมชาติ
อืมขม
อืม
ธรรมชาติ
อำลำแบบนี้เนี่ยอื
อืม
มสุดยอดสุดยอด
ผมตายไม่เอาเรื่อง
อืม
อืม อร่อยเพราะว่าถ้าเราใช้ดีไปด้วยเนาะเป็นยาด้วย
อืม
อืม
อืมนะ
อุ๊ยอร่อยมากจริงๆเลยค่ะสุดยอดเลย
ยอดสุดยอด
เอาติ๊กพอแล้วยังติ๊กมาสดมัน
มื้อนี้
อ่ะนี่แหละครับก็เป็นวิถีบ้านๆของพวกเรานะก็อยากจะให้หลายๆคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้ให้ดูว่า การอยู่ร่วมกันอย่างพี่อย่างน้องนะความรักแบบครอบครัวพี่น้องนะตระกูลเราเป็นแบบนี้จริงๆนะไม่ได้เสแสร้งครับผม เนี่ย ใช่ไหมพี่สาว
มีอะไรก็แบ่งปันกันกิน
แม่ อ่านี่แหละนี่แหละนะ
ค่ะ
มีอะไรแบ่งปันกันกินร่วมกัน
เนี่ย
ค่ะเรารักกันพี่นะ
น้าเล็กไม่ได้อยู่ก็ให้พี่สาวเนี่ยแหละช่วยดูแลปลูกผักปลูกอะไรไว้ให้ปลูกต้นไม้ดูแลเนี่ยนะมะม่วงที่ได้กินก็พี่สาวปลูกไว้ให้นี่แหละ มะพร้าวมะพร้าวที่กำลังปลูกไว้เนี่ยเต็มนะเต็มรอบสระนะพี่สาวจัดการไว้ให้
ห้าปีเกษียณก็พอดีเลย
นะ ก็เดี๋ยว
ออกลูกออกลูกออก
แน่นอนเดี๋ยวแฟนคลับมาเดี๋ยวมีที่ให้
กลับมาก็ออกลูกแล้ว
กางเต็นท์มีที่นอนให้รับรองมีนะ นะแต่เป็นวิถีบ้านๆนะครับนะไม่ใช่ว่าแบบหรูหรานะ
กินปลา
นะ
กินแบบลูกทุ่ง
อืมแบบลูกทุ่งนะสำหรับคลิปนี้นะนี่แหละก็มาแบ่งปันกันประมาณนี้ครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบา
อ่าสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ย
ๆสวัสดีครับ
ะสวัสดีค่ะเลยค่ะ
เอฟ ซีน้าเล็ก
อืม